วันนี้เป็นครั้งที่49ตรงกับวันที่28ธันวาคมพุทธศักราช2568 ข้าพเจ้าในวิสวดโภคะขอเปล่งวาจาสัตยายพพุทธมนญถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบ,บูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาเดองค์พระขวมปฏิเทวเจ้าองค์ปู่สมเด็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดท้งคูบาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาวันนี้ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุธนาในการสวดสัตยา,า,า,ายข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบาจาร์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาดานิจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมุนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราขัสันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสัสุนันตุสักะโมกกะงสเกกาเมจารูเบคิริสิการะตะเตจันตาลิเควิมาณีทิเประเถจักาเมตโรนาคานีเกหะวัตุมหิเขตเตภุมมาจจยันตุเทวาสารธาลวิสมัยยักกะกัฏฐพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวราชนังสาธบวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลยังประัานตาธรรมะสวนากาโลยังปรฏฐานตาธรรมะสวนากาโลยังประฐานตาบทสวดน้ำมัการสิทธิกถา นโมตัสสะปะคะวะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคัถานัตถิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหตุสัพปทานัตถิเมสานังอัญญธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหตุสัพปทานัตถิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหตุสัพปทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายัสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาหอนตุสัภุปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายัสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาหอนตุสภูปัตฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายัสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะมาหุนตุสัพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมมายังพระขวาสเกสุวิหารติกะปิลาวุตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจติงปักจะมัติภิกขุสัตติสเพเหวะอรหันติหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันนิปฏิตาหุนติพะคาวันตังทัศนายนะภิกขุสังขันจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตตาหงสีอิยังโขพะคาวาสเกสุวิหารติกะปิลาวุตุสมิงมหาวเน มหาตาพิกุสังเขนัสติมปัญจมตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวาอรหันเตหิทัสหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระขาวันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยานุนัมเมียมปีเยนะพระขวาเตนุปะสังกเมยยามะอุปะสังกะมิตวาพระขาวาโตสันติเกปเจกขาถาภาสุยามติ อธาโคตาเทวตาเสยทาบินามะปะละวะปุริโสสัมมัญชิตังวาปะหังภาษาเรยะภาษาริตังวาปะหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเบสุอันตรหิตาพะวาตโตปุระโตปาตุระหังสุอธาโคตาเทวตาพระวัตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกะเทวตาพระขวาโตสนติกมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวนาสิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหอิมังธรรมะสมมยัง คักิตายิวะอราชิตาสังคันติอาธะโหอราเทวตาพระวัโตสันติเกมคาถังอภาสสิตัตรักษภูสมาถังสูจิตตังอัตโนุชุกะมังกาสุสารถีวเนตานิกะเหตวะอินทริยานิรขันติปันธิตาติอาธะโหอราเทวตาพระวโตสันติเกมคาถังอภาสิเชตวะเขีลังเขเจเศตวะปะลีขังอินเขีังโอหจามเมชาเทจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนะคาติ อาทาโขพระราเทวตาพระขวัตุสันติเกมังคาถังอาภาสีเอกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาทาโขพระขวะพิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวทัยสุงอติตรรมะธานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะปิพระมัตานัง เอตัปนรมายวะเทวตาสันนิปติตาอหิสงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกเวภวิสติอนะครตามมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสังเปรียพรหนตานังเอตัปนรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตตาอิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนณสิการุธา पासितामिति एवं पंतितिको ते तेपिको पक्ववातो बंजर्सु सुंघवाए इथराउजा सिलोकामुदकसामियथापुमातरसितायेसिताकिलिहपरं पहिनतासमाहितापुतुसिहवसंदिनालोमांगसामिसंपुनो ओरातामनसासुताविपक्सनमनाविलापिन्यो पंजस्तेयत्वावनिकपिलवत्थे

เทวกายาอภิกันตาเตวิชายนันถิกคบุยีวหังคิตตายิสามิคีระหีอนุปปโสสตากษาสาวะยะขาภูมากะปิละวัฒวาอิเิมันโตชิติมันโตวันะมันโตยะสัศินอมุทธะมนาอภิกรรมภิกขุลังสามิติงวะนางชักาหัสสาเหตมาวุตัยยะขันนนตวานิโนอิเิมันโตชิติมันโตวันะมันโตยะสัศินอมุทธะมนาอภิกรรมภิกขุลังสามิติงวะนาง สาตาคิลาติสาสัยยักนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสินโนมุรามนาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติวะนังอิเจเตโสละสาสหาสายยักนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสินโนมุรามนาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติวะนังเวสาพิตา ปัญจสศตายข่ายานะตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตอนะมันโตยัสศิโลกมุทรัมนะอภิกามุภิกรุนังสมิติวัณงกุมิดูราชาเกยงโกโสเวปุลสัตนิเวสนังพินโยนังสตาสานสังยักขานังปายิรุปัสติกุมภิโรราชาเกยงโกโสปาคาสมิติวันังปุริมรรจารทีสังราชาทัตตะรัถโผภาษาสติขันธพนังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตาสาวาวุลนามามาภะรา อิทธิมันโตสุติมันโตนะมันโตยสศิโนมุัมานาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวนังสักกินัญจะทิสังราชาวิรุณะหงสัปปะสัสติกุมภัณนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพระวุญธนามามาภลาอิทธิมันโตสุติมันโตนะมันโตยสศิโนมุัมานาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจะที่สั่งราชาวิรุปคโหปัะสานสตินาคะนังทิปติมหาราชายสสิโสภุตตาปิตัสสะพะวะโว อินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนมุทรมานาอภิกัรมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจัดิสังราชากุเวโรตับปักษะติยะขันธ์นางอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนมุทรมานาอภิกัรมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาธิสังทาระโตตะคีเนนะวิรุณราชปัชชิเมนะวิรุปกุเวโรอุตรังติสังจตารูติมหาราชาสมันตาจตุรูติสา ตัทธรละมานะอะถังสุวรนิเงกปิละวัธเวติสังมายาวิโนทัสสะคูวันจะนิกาสถานมายากุเตนทุเบเตนทุวิภูจะวิภูตูสหาจันโนกามะเสโตจะกินุขันธุนิขันธุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะขณนโผนะโรราชาชนโนสะโพอาคูปันจัสิโขเจวะทิมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชโนขณนปาสหราชุภโมุระมานะอภิกรรมุภิกุนางสัมมิติงวะนาง อาคูนาภระสานะคะเวสาราสหัสกัจการกาบาลัสตระอาคูปายาคะสหะยะทิพิยมุนาทัตตะถาจะอาคูนาคะยัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนังเอนะคราเชสาสะสหันติทิพทิชาปะคีวิสุทตจักคูเวหายัสสติวนะมัชาปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนังอะคะยันตานะคะราชานณมาสิสุปันนะโตเขมามะกะสิกุโตสันนะหิวะจะหิ วัวหายันตานะคะสุปันนาสารณะมะกังสุปุตังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราติตาภาตโรวะสาวัติอิทิมันโตจศสสิโนกาแล้วก็ฌามหาพิสมาอสุราธานะเวขาสเวิปจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสะสตันจะพาลิปุตตานังสัพเพวโรจนามะกาสันนายหิตวาพระลิงเสนังราหุพระทะมุปาขมุงสัมโยธานิพระตันติภิกขุนังสัมมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวิจะเตโชวายุตถาคัมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณาไกกะอาคูเทวายัสสินโนทัสเตเตัสทากายาสเพนานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตุวันัมันตยัสสินโนมุธามนาอภิการมุภิกขุนังสัมมิติงเวนังเวนทุจะเทวาสหะลีจะัสมาจัทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานักขันนิปุรคิตวาอาคูมันทาวาลาหักา วสุนังวัสวุเสธโธสกุปะคภูรินทุทัสเสติทัสตาการัสทัสตทัสตากายาสเพนานันตวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยสสสิโนมุทัมานาอภิกังุภีกูนางสมวิติงวะนังอัฏฐคูสาภูเทวาชละมาคิสิขาริวะอาทิตกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวัตุนาสสะธรรมจะอาจุตตาจะอนิเชกาสุเลยะลุจิราอาคุวาคูวัสวันิสิโนทัสเสติทัสตากายาสเพ เนรตะวันโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมรัมนาอภิกามุภิกขุนางสามิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสย์มานุสมานุสุตมาคิดาปุรสิกาอาหุวาคุมโนปุรุจกาอัฏาคุหันะโยเทวาเยโลเจโลหิตาวาสิโนอัทาคุหันะโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคุเทวายะสัจสิโน าเเตเทา,ากายสาเปน,นัตตวิโนอ,อิิมตุมันตวันมันตสนมมนาภิกขกังสามิติวนังสุการกรุมหาอารุณาอาคูมเวคขนะสาสหโอทาตาไขาหาปงางโมขะอาคูเทาวาวิจคนาสถามตาหรละชามิสกาจัา มิสกาจะยัสสิโนฐานะยังอาคาปุชนโนยุทิสาอภิวสติตัสเตตัสสทกายาสเปนันตวานิโนอิติมันตุสิติมัตุวนามันตุยัสสิโนมุทามานาอภิการมวุภิคุนังสมิติงวะนังเขมิยะตุสิตายามากตรกาจะยัสสิโนสัมพิทการลามาเสราโชตินามาจะอาสวานิมาณาติโนอาคูอาถาคูปะรนิมิตาทัสเตตัสสทกายาสเปนันตวานิโนอิติมันตุสิติมัตุวนามันตุยัสสิโนมุทามานาอภิการมวุภิคุนังสมิติงวะนัง สัตเทเทเทวนิกายาสัเพนันตะวานิโนนามันวะเยนะอาคชุญเยจันนิสติสาสหปวุตตะชาติมะกีลังโอคตินนามานาสวังโอคตินนามานาสวังสักเขมุคัตตรงนาคังจันทังวะอัสติตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมาโตสาสนังกุมารุติโสจะโสกาคัสมิติวันังสาสัมมโลกันังมหาพรหมาพิจติตติอุปปันโนชุติมาโตพิสมังกเยโยยัสสิโสทัสเสตออิสระอาคุปเจกาวาสวัตติโน เสัจะมชโตอาขาหาดิโตปุวาริโตเตจัสเพยพิกันเตสินธีเทเวสพมเกมมาสินะพิกามิปาษากนหะสมาทียังเอถากนหะถาพันธะพันธะราเขนะพันธะมทโบสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตะโกจินังอิติตถามาเสนุกค์นาเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจศรังกตวานะเพราวังยะถาบุษโกเมขุตนะยันโตสวิชโกตถาสโสปจุทาวติสปุโตสัตอัสยังวสิตันจัสัพพังอภิญญาโอวะคิตวานะจุมาตะตวมันติสัทธาสาวกีศาสนาเตมานลเสนะอภิกันตาเตวิชานะภิกขะวเตจักตบมะกะลุงสุมาภูรสั สุตะวาพุทธะศาสนังวิตาระคเหิปะกามงในสังลปิอินชยุงสเพวิชิตะสังฆมาพยาติตายัสสินโนโมทิสาปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลละชัยยะปะรกรณโมมีพุทธเตชะสารตะนัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปะระมีสุนาสิทธิพระมาจฉอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพภมะชัยยะประสิทธิพระวุเตชัยยะชัยยะธณิธรณิอุตติอุตตินาทินาทีชัยยะชัยยะกัคคุละตนะนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชกลนรชีชัยยะชัยยะคำพีรักสงพีนาเคทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะเสิงคีสุธาธาณุขชาชัยยะชัยยะวรุณณุขะสาตธาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกกุระกันถก Saya, saya, kacakon, naturong, sukaraku, syongsi, hak, payah, katipa Saya, saya, wadun, nak, mukayata, sita, sita, senari, puna, sutik, daradi Saya, saya, suka, suka, syiwi Saya, saya, tarani, tali, sada, su, syaiya Saya, saya, tarani, santin, sada Saya, saya, banggaran, dan, nyakawake Saya, saya, wadun, nayake Saya, saya, lakasi, suraku, suraku, syate, sya ชัยยะชัยยะโรเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชใจชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกพุทธะสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหดินหโรหดินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรุปโกจันทิมาลวีอินโธจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุณโนปิจั อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนหูกุมารโอสะตะรัตโกอัฏฐารสะมหิเทวา มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายุอิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามโมพวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสังโคจัทธสปาโลจัชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยโยโสธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอวนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธะสิริมตัวออยังมารสะจัปาปิมตโตปราชโยอุโโคสยามปุทิมันเตอโมหิตาชัยยะตถาพรหมมัทนะมสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมตัวออยังมารสะจัปาปิมตโตปราชโยอุโโคสยามปุทิมันเถ ปภูติตาชัยยะตถาอินทคณาเมห์สิโนชโยปิพุทธสะสิริมตโตอายังมารสัจ่าปภิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปภูติตาชัยยะตถาเทวคณาเมห์สิโนชโยปิพุทธสะสิริมตโตอายังมารสัจ่าปภิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิม <Monster> ันเตปภูติตาชัยยะตถาสุปันนะคณาเมห์สิโนชโยปิพุทธสะสิริมตโต ปะยังมารัสะจะปาปิมะโตปราชโยุโกสยมโพธิมันเทปุรุิตาชัยยะตถานาคขณมเมหิสโนชโยปิพุทธะสิริมะโตอายังมารัสะจะปาปิมะโตปราชโยุโกสยมโพธิมันเทปุรุิตาชัยยะตถาสพามะขณาเมหิสโนชยันตโพธิยามุเลสักยานัง ชัยโยปิพุทธสัจฉิมตัวอายังมารสัจจาปาปิมตัวพระราชโยคุสยามพุทธิมันเทปมุทิตาชยตาธาสภมัคคะนำแห่งสินุชยันตูพริยามูลเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยามังคะเลอปราชิตปันลังเกศเสศิปทวิโขคะเรอภิเสกเสสะภพุทธานังสับอาคาปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะนังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสมีถังพรหมัจาริสุปตะกินังกายะกรรมังวาจากรรมังปตะกินังปตะกินังมนุกกมังปนิเกเตปตะกินนางปตะกินนางน เตะธัระาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนีอะโรคาสุกิตาโหถะสหัสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานิอธิคตาทีขายุกาสตาหุตุสุกิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชินาสสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัเพปุเรนตุมโนรัฐายุตะกาเลประวัสันตุวัสสังวสาวราหกา รโคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระควาสาวัตถิยังวิหารติเชตตวณีอนาคะปิติกัสสะอารามีตตระโคพระควาพิกุอามันติสิพิกขบุติปัทันติติเตพิกุพระวัโตปัญจสุสุขภาวะอิทธะวจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอนุ อุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมะนิยมัตตาสเพสังขาราอนิจจตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุจิตวะอภิสมมตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัะเปติวิวรติวิปัสสติอุตตานิกรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมัตตาสเพสังขาระทุกขติ ตั、啊、้งสถานที่สัมมนา ปาทาวาพิกเวตาะาคตานังอรูปาทาวาตาดาคาตานังติตาวัสาทาตุธรรมะติตตาธรรมนิยมตาสเปสังขาระทุกขติตังตาดาคาโตะบิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิธวะอรจิกติเทสติปัญญาเปติปัจจะเปติวิวรติวิภพชิติอุตานีกโรติสเปสังขาระทุกขติอุปาทาวาพิกเวตาะาคตานังอรูปาทาวาตาดาคาตานังติตาวัสาทาตุธรรมะติตาธรรมนิยมตาสเปธรรมานาตาติตังตาดาคตะอภิสัมพุ อภิสมพุทธติอภิสมิติอภิสมพุทธิตวาอภิสมิตวาอจิกติเทศติปัญญเปติปัะหาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรติสเพธรรมะอนัตติอิธมะโอจะปะขวะอัตตะมนาเตภิกขุปะขวะโตภาสีตังอภินันทุนติ สทสวดพัตเตกรัตตาคาถาติตังนาวะนาคเมยะนับบะติกังเขนะาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล,และไม่พึงโงูถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง เยทาตีัมปะฮีนันตังอปปัตัญจะอนัตตังสิ่งเป็นอดีตก็ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะอยู่ทำมังตะถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอาังกุปังตังวิทามนุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยคอนแคลนขอบคุณพราะผลอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตะตังกูชัญญาวัังสุวิความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นัคินโนสังฆดานเตนะมหาเสนนะมจุนาพบก,การผัดเปลี่ยนต่อมจุนาซึ่งมีแสนนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะตมาตนทิต,ตังตังเวปเทการาตโตติสันโตอจิกาเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น,น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจเวคขณะสเพสังขารานิจาสังขารคือร oh. ่างกายจิตใจและรูปธรรมนามัรรมทั้งหมดงสิ้นม <c oughs> ันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรทมทั้งหมดังสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาใส่สิ่งทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดงสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตเป็นนของงไม่่ยยัื ทุบังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประิโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอันนี้จต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาณนขันปันสจักวิญญาณชุดโตอันขับทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสติจะนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคดังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้และถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่พระลิงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสะเพหิพาเตหิกตังบุญยังโนอนิโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงธานิอธิคตาธีขายุกาสะทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขะปุญจันตุมาตาบิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปุญจันตุสะเพยเดกัสุกิตาหุนตุทุกขะปุญจันตุ mata pita sukita untuk tuka pemunya tu sape ya sukita untuk tuka pemunya tu sape ya sukita untuk tuka pemunya tu sape bisa sape ya sape pita sukita untuk tuka pemunya tu sape acari yu pacaya sukita untuk tuka pemunya tu sape nakata sukita untuk tuka pemunya tu sape dewa sukita untuk tuka pemunya tu sape sama tinang sami cantu บ,บูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสัตว์คันติมัยยะอิติปะขวานะโมพุทธิสัตว์คันติมัยยะอิติปะขวานะโมพุทธิสัตว์คันติมัยยะอิติปะขวาปฏิทานนะคะหา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูไปคาเดโพธิคาเดเตหิงเตหิงตาธรรมมาธาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกรุณเตทะวิหาระมันทะเลเถระจะมัชานากาจะพิกโบสารามิกาทานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทศานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุวิตาระวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทัมภผวสังเสริชาตะทูปปติกา อินญาณิกังธรรมะอดังปฏิจเตสัพเพปิทุกษสกโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทราชปุคลาสังโฆหงตุสมะโควะอัธยาจหิตายาจะอัมเหระกุสัตธรโมสัพเพปิธรรมจาริโนอุทถิงสัมปาปุเนยามะธรรมอริยภะเวิเตปัสสนะหงตุสัพเพปิปันโนพุทธศาสนาสัมมาทารังพุทธชนโตกาลิเทวะวสสตุ พุททิงสัมปาปุเนยยมะธรรมเอริยปวีทิเตประสานนาผลตุสปิปิปายิโนพุทธาศาสนาสัมมาทารังปวชัญโตกาเลเทวพระวสตุตุบทิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชาโนุปชังรักขันตุสัพปทา เทวตาอุโยชาลขถาทุกขปัตตาจันิทุกขปยาปัตตาจันิปยาโสกปัตตาจันิโสกขหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสภัสสะปฏิสิทธิญาทานังทันตุสัทธายะสีลังและขันตุสัพพทาภาวนาเพิตาหุตุขัจฉตุเทวตาขตาสุมังคลขถาโหตุสัพพังสุมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสดีหุตุเนี่ยตรังโหตุสัพพังสุมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพะ โอตุสัพพังสุมังลังลักษณตุสัพเพวตาสัพปะพุทธานุภาเวนะโสตีโอตุนี้ตรังโอตุสัพพังสุมังลังลักษณตุสัพเพวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโอตุนี้ตรังสัพพุสัพพังสุมังลังลักษณตุสัพเพวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโอตุนี้ตรัง สเปอพุทธาพระปพตาปเจกันนจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละของมรามิสสปโสสเปพุทธาพระปตาปเจกันนจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละของมามิสสปโสสเปพุทธาพระปตาปเจกันนจะยังพลังอาหารตานันจเตชนะละของมามิสสปโสสเปพุทธาพระปตาปเจกันนจะยังพลังอาหารตานันจเตชนละของปธานมิสสปโส สเพพุทธาพระปัตาปจกันจะยังพลังอรหันตันจเตชินงมิสโสเพพุทธาพระปัตาปจกันจะยังพลังอรหันตันจเตชินงมิสโศสเพพุทธาพระปาตาปจกันจะยังพลังอรหันตันจเตชินงมิสโสเพพุทธาพระปัตาปจกันจะยังพลังอรหันตันจเตชินงงปิสสพโศสเพพุทธาพระระตาปจกันจะยังพลังอาหันตานันจเตชินะาังมะามิสสะพสโศ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข like well, <with> ้าพเจ้าได้สวดสัตยายพุทธมนีข้าพเจ้าขอนงอมกจ้าอุทิศวายเป็นพระกุศลในสมเด็จพระนัเจ้าศรเกศปัจุบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารายขออนีงส่งเห็นบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค็งวารปลอดภัยจากทุกโศกรกไปใด้งพวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามี อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายพูดได้ไอนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้ขอปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลฝ่ายสูงอุทุมมงคลพระพิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงอุทุมมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลิตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวดานุภาพราตรีฐานานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและประชาชนทุกการเถิด